ในวันที่ควรเป็นวันแห่งเสียงหัวเราะและคำอวยพรกลับกลายเป็นวันที่ความจริงอันเจ็บแสบถูกเปิดเผยต่อหน้าคนทั้งงาน งานแต่งหรูระยิบระยับของอดีตสามีกับเจ้าสาวคนใหม่ดำเนินไปอย่างสมบูรณ์แบบเกินกว่าจะมีใครตั้งคำถามทุกอย่างถูกจัดอย่างไร้ที่ติดอกไม้นำเข้าราคาแพงลิ่วไวน์ยุโรปวินเทจที่มีแค่ไม่กี่ขวดในประเทศและแขก วี ไอ พี ที่แทบไม่มีใครคุ้นหน้าแต่กลับถูกเชิญมาเพื่อเสริมเกียรติให้เจ้าบ่าวและเจ้าสาวมือใหม่ที่กำลังมีชื่อในสังคมชั้นสูง ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคู่ใหม่นี้เหมาะสมกันเหลือเกินราวกับอดีตไม่เคยมีอยู่ ทว่าไม่มีใครสังเกตว่าที่มุมห้องด้านล่างสุดของโถงจัดเลี้ยงมีเด็กสาวในชุดเรียบง่ายยืนอยู่ลำพังมือของเธอถือกล่องของขวัญสีเงินที่แปลกเกินกว่าจะเป็นของขวัญธรรมดาและชื่อผู้มอบที่เขียนอยู่ด้านบนทำให้อุณหภูมิของงานลดลงแทบจะทันทีที่สตาฟประกาศชื่อ เพราะชื่อที่ถูกเรียกคือชื่อภรรยาเก่าของเจ้าบ่าว แขกเริ่มหันหน้าเข้าหากันบางคนหัวเราะบางคนซุบซิบบางคนถ่ายภาพบางคนกระซิบว่า กล้ามากนะ นี่มันเรียกว่าประจานกลางงานแต่งหรือเปล่า หรือจะเป็นคำอวยพรแบบกัดเจ็บที่ภรรยาเก่าชอบใช้ แต่ไม่มีใครรู้ว่ากล่องสีเงินนั้นไม่ใช่ของขวัญไม่ใช่คำอวยพรและไม่ใช่การล้อเลียนอย่างที่ทุกคนเข้าใจ ในขณะที่พิธีดำเนินต่อไปเสียงเพลงหวานๆกำลังคลออย่างนุ่มนวลเด็กสาวคนนั้นค่อยๆเดินขึ้นมาบนเวทีพร้อมกล่องสีเงินในมือและเมื่อเธอยื่นมันให้กับเจ้าสาวคนใหม่มือของเจ้าสาวสั่นอย่างควบคุมไม่อยู่ทั้งที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีอะไรอยู่ข้างใน แต่สิ่งที่ทำให้บรรยากาศทั้งงานเริ่มตึงไม่ใช่ตัวกล่อง แต่เป็นคำพูดของเด็กสาวที่เอ่ยขึ้นช้าๆชัดๆเสียงไม่ดังแต่คมพอจะแทงทะลุถึงหัวใจหลายคน นี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ก่อนจะเป็นเมียของเขา ในเสี้ยววินาทีนั้นทุกสายตาหมุนกลับไปหาเจ้าบ่าว ใบหน้าที่เคยมั่นใจเปลี่ยนเป็นแข็งทื่อชาและไร้สีเลือดอย่างน่ากลัว และเมื่อฝากล่องถูกยกขึ้นโดยเจ้าสาวคนใหม่ ความเงียบปกคลุมทั้งห้อง สปอตไลท์ค้างอยู่บนกล่องสีเงิน กล้องมือถือหลายสิบเครื่องพร้อมใจยกขึ้นบันทึก เพราะทุกคนรู้สึกได้โดยไม่ต้องเปิด เรื่องนี้มันไม่ได้จบแบบลื่นไหลอย่างที่เจ้าบ่าวคิดไว้เลย และประโยคที่ไม่มีใครคาดคิดกำลังจะดังขึ้นในอีกไม่กี่วินาทีถัดมา แต่เรื่องราวทั้งหมดนั้น เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นทุกคนในงานแต่งหยุดหายใจในเวลาเดียวกันเหมือนสัญญาณบางอย่างสั่งให้ทั้งฮอลนิ่งค้างอยู่ในความเงียบอันว่างเปล่า แม้แต่เพลงบรรเลงที่ย้อมบรรยากาศให้หรูหราก็ยังเหมือนจะถูกกลืนหายไปเฉียบพลัน เจ้าสาวคนใหม่ยืนตัวแข็งมือที่ถือกล่องกระตุกเล็กๆเพราะความกลัวที่เริ่มฉีกผ่านผิวหนังของความมั่นใจที่เคยมี เธอหันไปมองเจ้าบ่าวชายที่เธอเชื่อว่าคือคนที่ใช่ แต่สายตาของเขาไม่ได้ตอบอะไรนอกจากความตระหนกที่พยายามซ่อนด้วยท่าทางสงบจอมปลอม แม่ของเจ้าบ่าวขยับลุกขึ้นจากโต๊ะอย่างรวดเร็วพลางส่งสัญญาณให้สตาฟ เก็บกล่องออกไปอย่าให้ทำลายงานนี้ เสียงกระซิบเป็นคำสั่งแต่ทุกคนในโซน วี ไอ พี ได้ยินชัดเจน ทันใดนั้นเองเด็กสาวผู้ถือกล่องก่อนหน้านี้เงยหน้าขึ้นสบตากับสตรีวัยกลางคนคนนั้นด้วยแววตาเด็ดเดี่ยวเกินเด็กอายุเท่านี้ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆแต่หนักพอจะทำให้คำสั่งนั้นค้างอยู่กลางอากาศ คุณแตะกล่องนี้ไม่ได้ค่ะเพราะมันไม่ใช่ของคุณและมันเกี่ยวกับความจริงของคนที่อยู่บนเวทีนี้โดยตรง เสียงซุบซิบซัดเข้ามาเหมือนคลื่นลูกใหญ่ เด็กคนนี้เป็นใคร ใช่ลูกภรรยาเก่าหรือเปล่า ไม่ใช่สิพวกเขาไม่มีลูกนี่ หรือว่า แต่ก่อนที่ใครจะต่อประโยคได้เด็กสาวก็เปิดปากพูดต่อ ท่ามกลางสายตาและกล้องมือถือที่เริ่มไลฟ์กันแบบไม่เกรงใจ ของขวัญชิ้นนี้เป็นสิ่งที่คุณควรรู้ก่อนจะเริ่มชีวิตใหม่กับเขาข้อมูลทุกอย่างอยู่ในนี้รวมถึงวันที่เริ่มนอกใจและชื่อคนที่เขาส่งเงินให้ตลอดสามปีที่ผ่านมา ประโยคนี้เหมือนยกงานทั้งงานไปทุ่มใส่พื้นโดยไม่ให้ตั้งตัว แม่เจ้าบ่าวตะโกนทันที โกหกใครส่งเธอมา เด็กสาวไม่ตอบแต่หันไปมองทางประตูด้านหลัง และในจังหวะนั้นเองประตูห้องจัดเลี้ยงเปิดออก เสียงส้นรองเท้าเดินเข้ามาช้าๆไม่ใช่เสียงของเด็กสาวไม่ใช่สตาฟไม่ใช่แขก แต่เป็นเสียงที่เจ้าบ่าวรู้ดีและไม่คิดว่าจะได้ยินในงานแต่งของตัวเอง ทุกคนเริ่มเงยหน้ามอง หลายคนตกใจจนตาค้าง บางคนถึงกับยกมือขึ้นปิดปาก เพราะหญิงที่เดินเข้ามานั้น คืออดีตภรรยาที่ไม่มีใครคิดว่าเธอจะปรากฏตัวอีก ชุดที่เธอสวมไม่ใช่ชุดหรูไม่ใช่โทนเรียกร้องสายตา แต่เป็นชุดเรียบสง่ามีพลังของความเยือกเย็นและความมั่นใจที่ไม่ต้องแสดง เธอเดินผ่านแขกทุกคนอย่างไม่สนสายตาสงสัยหรือรอยยิ้มเยาะ จนมาหยุดตรงหน้าเวทีมองขึ้นไปยังคู่บ่าวสาว และพูดเพียงประโยคเดียว เสียงไม่ดังแต่สถานทั้งงาน กล่องนั้นให้เปิดต่อหน้าทุกคนข้าไม่ต้องกลัวความจริงหรอก เพราะมันตามทันเสมอ งานแต่งที่เคยเป็นงานเฉลิมฉลองตอนนี้กลายเป็นศาลกลางงานเลี้ยงโดยไม่มีใครต้องนัดหมาย และเรื่องราวทั้งหมดนี้ ยังไม่ถึงครึ่งของความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผยบรรยากาศในห้องจัดเลี้ยงหนักขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก แม้เครื่องปรับอากาศจะทำงานอยู่เต็มที่แต่เหงื่อเม็ดเล็กๆก็เริ่มไหลตามขมับของเจ้าบ่าวอย่างไม่อาจควบคุม เขาพยายามจะหัวเราะกลบความตึงเครียด พยายามปกติ ทำไมเขาถึงไม่ค่อยพูดถึงอดีต ทำไมครอบครัวเขาถึงปิดกั้นเรื่องราวทั้งหมดของผู้หญิงคนก่อนอย่างแข็งกร้าว และตอนนี้คำตอบเหมือนจะอยู่ในกล่องสีเงินตรงหน้าอดีตภรรยาเอ่ยขึ้นอีกครั้ง ช้าคมและมั่นใจ เปิดเถอะข้าฉันจะไม่แตะของในนั้นเลยคุณเป็นคนเปิดเองและคุณจะเป็นคนตัดสินใจด้วยตัวเองว่าคุณอยากใช้ชีวิตแต่งงานนี้ไปจนแก่หรือจะหยุดอยู่แค่วันแรก ไม่มีใครหัวเราะไม่มีใครกล้าพูดแทรก แม้แต่พิธีกรที่เคยยิ้มแย้มตอนเชิญแขกขึ้นกล่าวก็ยืนนิ่งราวกับถูกแช่แข็ง ในที่สุดเจ้าสาวค่อยๆก้มลง นิ้วเรียวสั่นจนต้องใช้สองมือจับฝากล่อง วินาทีนั้นทั้งงานเงียบจนได้ยินเสียงหายใจของคนหลายร้อยชีวิต เธอเปิดฝากล่องขึ้นช้าๆและสิ่งแรกที่ทุกคนเห็นคือ รูปถ่าย ไม่ใช่รูปถ่ายธรรมดา แต่เป็นรูปที่ถ่ายจากกล้องเดียวกันวันที่ต่างกันและสถานที่เดียวกัน ทั้งหมดมีเจ้าบ่าวอยู่ในทุกรูป และในทุกภาพเขาไม่ได้อยู่กับหญิงสาวคนใหม่ แต่กับผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีใครในงานรู้จัก หรืออย่างน้อยพวกเขาคิดว่าตัวเองไม่รู้จัก เด็กสาวผู้ถือกล่องแทรกขึ้น รูปชุดแรกเป็นตอนที่เขาบอกว่าเลิกกับแม่ของหนูแล้ว เจ้าบ่าวหันขวับ หยุดพูด เธอไม่มีสิทธิ์ เด็กสาวพูดต่อไม่แม้แต่จะเงยหน้า รูปชุดที่สองถ่ายตอนงานของบริษัทที่เขาบอกว่าจะไปทำงานต่างจังหวัดหนึ่งเดือน เสียงอึ้งดังทั่วทั้งงาน ทิ้งระยะให้ทุกคนจมอยู่กับข้อเท็จจริงทีละเล็กทีละน้อย แล้วอดีตภรรยาก็พูดขึ้น เรียบง่ายแต่แรงยิ่งกว่าตัดด้วยมีด และรูปสุดท้ายเป็นวันที่เขาพาบุคคลในรูปไปฝากครรภ์ค่ะ เงียบจนได้ยินเสียงแก้วสั่นกระทบโต๊ะด้านหลัง เจ้าสาวคนใหม่ชะงักค้าง มือที่ถือรูปแทบหลุดจากปลายนิ้ว ทุกคนหันไปมองเจ้าบ่าว แต่ชายคนนั้นไม่กล้าหันไปสบตาใครทั้งสิ้น และเรื่องราวทั้งหมดนี้ ยังไม่ใช่จุดพีคที่สุด เพราะบุคคลในรูปกำลังเดินเข้ามาทางประตูด้านหลังในวินาทีนี้เอง พร้อมกับคำถามที่ไม่มีใครอยากได้ยิน และเรื่องยังไม่จบ ถ้าคุณต้องการให้ผมลากลงต่อแค่พิมพ์อดีตภรรยาเอ่ยขึ้นอีกครั้ง ช้าคมและมั่นใจ เปิดเถอะข้าฉันจะไม่แตะของในนั้นเลยคุณเป็นคนเปิดเองและคุณจะเป็นคนตัดสินใจด้วยตัวเองว่าคุณอยากใช้ชีวิตแต่งงานนี้ไปจนแก่หรือจะหยุดอยู่แค่วันแรก ไม่มีใครหัวเราะไม่มีใครกล้าพูดแทรก แม้แต่พิธีกรที่เคยยิ้มแย้มตอนเชิญแขกขึ้นกล่าวก็ยืนนิ่งราวกับถูกแช่แข็ง ในที่สุดเจ้าสาวค่อยๆก้มลง นิ้วเรียวสั่นจนต้องใช้สองมือจับฝากล่อง วินาทีนั้นทั้งงานเงียบจนได้ยินเสียงหายใจของคนหลายร้อยชีวิต เธอเปิดฝากล่องขึ้นช้าๆ และสิ่งแรกที่ทุกคนเห็นคือ รูปถ่าย ไม่ใช่รูปถ่ายธรรมดา แต่เป็นรูปที่ถ่ายจากกล้องเดียวกันวันที่ต่างกันและสถานที่เดียวกัน ทั้งหมดมีเจ้าบ่าวอยู่ในทุกรูป และในทุกภาพเขาไม่ได้อยู่กับหญิงสาวคนใหม่ แต่กับผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีใครในงานรู้จัก หรืออย่างน้อยพวกเขาคิดว่าตัวเองไม่รู้จัก เด็กสาวผู้ถือกล่องแทรกขึ้น รูปชุดแรกเป็นตอนที่เขาบอกว่าเลิกกับแม่ของหนูแล้ว เจ้าบ่าวหันขวับ หยุดพูด เธอไม่มีสิทธิ์ เด็กสาวพูดต่อไม่แม้แต่จะเงยหน้า รูปชุดที่สองถ่ายตอนงานของบริษัทที่เขาบอกว่าจะไปทำงานต่างจังหวัดหนึ่งเดือน เสียงอึ้งดังทั่วทั้งงาน ทิ้งระยะให้ทุกคนจมอยู่กับข้อเท็จจริงทีละเล็กทีละน้อย แล้วอดีตภรรยาก็พูดขึ้น เรียบง่ายแต่แรงยิ่งกว่าตัดด้วยมีด และรูปสุดท้ายเป็นวันที่เขาพาบุคคลในรูปไปฝากครรภ์ค่ะ เงียบจนได้ยินเสียงแก้วสั่นกระทบโต๊ะด้านหลัง เจ้าสาวคนใหม่ชะงักค้าง มือที่ถือรูปแทบหลุดจากปลายนิ้ว ทุกคนหันไปมองเจ้าบ่าว แต่ชายคนนั้นไม่กล้าหันไปสบตาใครทั้งสิ้น และเรื่องราวทั้งหมดนี้ ยังไม่ใช่จุดพีคที่สุด เพราะบุคคลในรูป กำลังเดินเข้ามาทางประตูด้านหลังในวินาทีนี้เอง พร้อมกับคำถามที่ไม่มีใครอยากได้ยิน และเรื่องยังไม่จบ ถ้าคุณต้องการให้ผมลากลงต่อแค่พิมพ์แน่นอนเราจะไม่หยุดตรงนี้ ต่อจากฉากที่แล้ว ความเงียบที่ถาโถมเข้ามาในงานแต่งครั้งนี้หนักจนแทบทำให้หายใจไม่ออกทุกคนจ้องไปที่เด็กหญิงราวกับโลกทั้งใบหันสปอตไลท์ไปที่เธอคนเดียว วารีหันไปมองเด็กอย่างอ่อนโยนก่อนเอามือลูบศีรษะของเธอเบาๆเจ้าบ่าวหรือกวินพยายามตั้งสติเขาก้าวออกมาหนึ่งก้าวน้ำเสียงสั่นอย่างเห็นได้ชัด วารีเธอมาที่นี่ทำไม คำถามนั้นเรียบง่ายทว่าเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเพราะกวินรู้ว่าคำตอบอาจทำลายทุกอย่างที่เขากำลังสร้างในวันนี้ วารีเงยหน้าขึ้นและยิ้มจางๆฉันไม่ได้ตั้งใจจะมาพังงานหรอกกวินคนที่พามันมาพังคือเธอต่างหาก เสียงซุบซิบระลอกใหม่ดังขึ้นอีกครั้ง แม่กวินเริ่มตั้งสติได้รีบเดินเข้าหาวารีพร้อมสมุดบันทึกในมือ ผู้หญิงคนนี้ในสมุดนี้พูดถึงลูกในท้องลูกของใครกันแน่ คำถามนั้นทำให้กวินตัวแข็งทื่อเหมือนจะให้ฉันเปิดเองหรือให้เธอเป็นคนเปิด กวินเงยหน้าช้าๆดวงตาแดงก่ำเหมือนกำลังกลืนลมหายใจตัวเองทีละคำ เปิดไปเถอะ เงียบทุกคนเงียบทุกลมหายใจในงานเหมือนหยุดลง วารีค่อยๆเปิดกล่องสีดำออกเสียงฝาปิดดังติ๊กเบาๆแต่ดังพอที่จะทำให้ครึ่งงานสะดุ้ง ข้างในคือซองจดหมายหนึ่งซองและ ยู เอส บี ตัวเล็กสีทอง แม่กวินเอื้อมมือมาหยิบซองจดหมายช้าๆก่อนดึงกระดาษด้านในออก กระดาษนั้นเป็นใบรับรองผลตรวจ ดี เอ็น เอ มีตราประทับโรงพยาบาลชัดเจน แม่กวินอ่านแล้วเงยหน้าขึ้นทันทีน้ำตาร่วงลงบนกระดาษทีละหยด พระเจ้าเด็กคนนี้เป็นหลานแท้ๆของฉัน เสียงในงานดังกระหึ่มผู้คนเริ่มขยับเก้าอี้เดินเข้ามาดูใครบางคนถึงกับกระซิบ แปลว่างานนี้ไม่ใช่งานแต่งธรรมดามันคืองานเปิดโปง เจ้าสาวไมค์ที่ตั้งแต่ต้นยืนเงียบด้วยสายตาเต็มไปด้วยความกลัวและความเกลียดค่อยๆเปลี่ยนเป็นใบหน้าแข็งกร้าว แล้วไงล่ะถึงเป็นลูกของเขาจริงและมันเกี่ยวอะไรกับฉัน เธอตวาดด้วยเสียงแหลมและหันไปลากแขนกวิน บอกพวกมันไปสิบอกไปว่านี่มันเรื่องเก่าเธอไม่มีสิทธิ์มาพังงานแต่งของเราแต่กวินไม่ลุกไม่ขยับไม่แม้แต่จะสบตาเธอ น้ำเสียงเขาแหบและแผ่วราวกับคนกำลังย้อนฟังหัวใจตัวเองหักเป็นเสี่ยงเสี่ยง ไมค์ฉันไม่เคยรู้ว่าวารีท้อง คำพูดนี้ทำให้ไมค์สะอึกทันทีดวงตาของเธอเบิกกว้างเหมือนถูกแทงด้วยประโยคเดียว อะไรนะหมายความว่าไงไม่เคยรู้ วารีหัวเราะอย่างขมขื่น ก็เพราะตอนนั้นเธอพาเขาหนีไปต่างจังหวัดไงละไมเธอบอกให้เขาตัดคนเก่าให้ขาดเพื่อจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แบบที่เธออยากได้ เสียงซุบซิบดังขึ้นอย่างถาโถมเหมือนคลื่นซัดเข้าฝั่ง ไมหันไปมองกวิน กวินเธอจะเชื่อผู้หญิงคนนี้เหรอ กวินค่อยๆเงยหัวขึ้นน้ำตาไหลแต่เขาไม่ได้เช็ดมันออก ฉันไม่ได้อยากเชื่อแต่มันเป็นความจริงที่ฉันไม่เคยมอง วารีค่อยๆชู ยู เอส บี ขึ้นมา ส่วนสิ่งที่อยู่ในนี้จะทำให้ทุกคนรู้ว่าเรื่องนี้เริ่มต้นอย่างไรและใครกันแน่ที่ทำให้มันจบลง ภาพของ ยู เอส บี เล็กๆชิ้นนั้นทำให้บรรยากาศทั้งงานเหมือนกำลังจะระเบิดเป็นไฟ เพราะนี่ไม่ใช่เพียงความจริงเกี่ยวกับเด็กคนหนึ่ง แต่มันคือความจริงเกี่ยวกับความรักการทรยศและผลที่ตามมาหลังจากนั้นนานถึงเจ็ดปี และเธอยังไม่ได้เปิดมันเลยด้วยซ้ำถ้าพร้อมให้ความจริงชั้นต่อไปถูกฉีกออกแค่พิมพ์แน่นอนเราจะไม่หยุดและจะทำให้เข้มขึ้นเรื่อยๆเสียงหายใจหลายสิบคนในงานเริ่มดังสลับกันราวกับห้องทั้งห้องกำลังขาดอากาศ วารีเดินไปที่โต๊ะหลักในงานแต่งซึ่งมีโปรเจคเตอร์ตั้งอยู่เธอยื่น ยู เอส บี ให้กับทีมงานที่ยืนอึ้งไม่รู้ว่าควรทำหรือควรปฏิเสธ แม็กวินพูดเสียงหนัก เปิดมัน คำสั่งสั้นๆแต่เต็มไปด้วยอำนาจที่ทำให้ไม่มีใครกล้าขัด เมื่อหน้าจอสว่างขึ้นภาพก็เริ่มเล่น ตัวเอกในวิดีโอคือกวินเองในอดีตตอนที่เขายังกำลังดิ้นรนทำงานปั่นมอเตอร์ไซค์ส่งของกลับดึกเกือบทุกวันเพียงเพื่อเก็บเงินสร้างฝัน วารีเล่าเสียงเรียบ ตอนนั้นกวินอยากแต่งงานกับฉันแต่เขาคิดว่าเขายังไม่คู่ควรและคิดว่าต้องรอให้มีเงินมากกว่านี้ก่อน ภาพต่อไปคือวารีอุ้มท้องนั่งรอหน้าห้องเช่าเก่าๆมือถือโทรศัพท์กดโทรไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่มีคนรับสาย มายเจ้าสาวคนใหม่เริ่มเหงื่อตกเธอขยับไปข้างกวินพร้อมกัดฟันแน่น เธอจะบอกว่าเธอเป็นคนถูกทิ้งเหรออย่าทำตัวน่าสงสารให้เกินจริง แต่เสียงของคนในวิดีโอก็ดังขึ้นตัดคำพูดเธอ มันคือเสียงของมายในอดีตถูกบันทึกไว้จากโทรศัพท์ของเพื่อนวารี กวินเลิกยุ่งกับผู้หญิงคนนั้นซะเถอะเธอไม่มีอะไรจะให้เธอหรอก เราจะไปหาชีวิตที่ดีกว่านี้ด้วยกันเข้าใจไหม วิดีโอหยุดชั่วคราว ทั้งงานเงียบสนิทเหมือนเวลาโดนหยุดด้วยมีดคม ไมายหน้าเปลี่ยนทันทีจากเยาะเย้ยเป็นซีดขาวอย่างคนถูกลากลงเหว แม็กวินลุกขึ้นยืน เสียงในนั้นใช่เธอใช่ไหมไม ไมถอยหลังไปหนึ่งก้าวมือกำชายกระโปรงแน่นจนเล็บจิกผ้า ฉันฉันก็แค่ฉันไม่ได้หมายความว่า วารีหันมาสบตาเธอน้ำเสียงไม่ดังแต่คมเหมือนแก้วแตก ไม่ต้องรีบแก้ตัวมันยังไม่จบ วารีกดให้วิดีโอเล่นต่อ ภาพต่อไปเป็นพิกัดโรงพยาบาลวันคลอดของลูก ไม่มีชื่อของพ่อตรงใบแจ้งเกิด มีเพียงช่องว่าง กวินเอามือปิดหน้าเขาทั้งโกรธทั้งเจ็บและทั้งโง่ในเวลาเดียวกัน พระเจ้าเวลานั้นฉันอยู่ที่ไหนวะ วารีเงียบ คนที่ตอบคือแม่กวิน ลูกอยู่ต่างจังหวัดกับเธอคนนี้ สายตาทุกคู่หันไปที่ไมค์อีกครั้ง ไมค์กัดฟันจนกรามเป็นสันมือกำหมัดแน่นดวงตาแดงด้วยความโกรธ แล้วไงล่ะฉันพาเขาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ฉันให้เขาได้โอกาสถ้าเขายังอยู่กับเธอเขาก็ไม่มีวันได้เป็นอย่างทุกวันนี้ เธอพูดจบแล้วหันไปหาแขกเหมือนต้องการเสียงสนับสนุน แต่สิ่งที่ได้รับกลับเป็นแค่ความเงียบกับสายตาที่เต็มไปด้วยการตัดสิน วารีไม่พูดไม่เถียงไม่ร้องไห้ เพียงแค่วางมือบนศีรษะลูกสาวที่หลบอยู่ข้างหลังเธอ ฉันไม่ได้อยากได้ความสงสารฉันไม่ได้อยากได้ผู้ชายคืนฉันแค่อยากให้ลูกฉันมีพ่อ คำพูดอย่างร้อนรน วารีแทบไม่คิดกลไกของความเป็นแม่ผลักร่างเธอให้วิ่งไปข้างหน้าโดยไม่มีสติใดๆมาชะลอ เปิดประตูหยุดรถเดี๋ยวนี้ คนในรถไม่ลดกระจกไม่เปิดประตูแต่กลับกระชากเกียร์ถอยหลังเพื่อจะหมุนรถออกไปทางซอยด้านหลัง กวินพุ่งตัวไปด้านหน้าตะโกนสุดเสียงจนคอแทบแตก หยุดก่อนอย่าแตะต้องเด็กนั่นลูกผม คำว่าลูกผมทำให้หลายคนชะงักโดยเฉพาะแม่กวิน เธอหันมองลูกชายอย่างไม่เคยเห็นเขาในมุมนี้มาก่อน รถขยับเร็วขึ้นวารีตะโกนสุดเสียง เปิดประตูเปิดเดี๋ยวนี้ ทันใดนั้นเองประตูรถด้านหลังเปิดออกกระแทกเสียงดัง และเด็กหญิงตัวเล็กลูกของวารีถูกผลักลงมาบนพื้นพรมแดงของทางเดินหลังงานเธอหกล้มหน้าคว่ำกับพรมอย่างแรง กวินรีบพุ่งไปคว้าตัวลูกขึ้นมาในอ้อมแขนทันที หนูเจ็บไหมลูกบอกพ่อบอกพ่อสิ วารีหยุดอยู่ข้างๆหอบแรงน้ำตาและเหงื่อไหลลงเต็มใบหน้า ลูกแม่อยู่ตรงนี้นะลูก เด็กหญิงสะอื้นแต่ไม่ได้ร้องเสียงใหญ่มันเป็นเสียงสะอื้นแบบเด็กที่ร้องจนหมดแรงแล้วมานาน และนั่นทำให้แม่กวินยืนแข็งทื่อเพราะเธอเห็นบางอย่าง เด็กมีไฝเล็กๆใต้ตาซ้ายเป็นรอยเดียวกันกับที่กวินมีตั้งแต่เด็ก เธอแทบยกมือขึ้นปิดปาก พระเจ้ามันก็เหมือนตอนลูกเกิดไม่มีผิด รถคันนั้นไม่หนีไปไกลแต่หยุดค้างอยู่ใต้เสาไฟในลานจอดรถ ประตูคนขับเปิดออกช้าๆผู้หญิงคนหนึ่งก้าวลงจากรถยืนอยู่ภายใต้ไฟสปอตไลท์ที่สะท้อนกับชุดราตรีราคาแพง ใบหน้านั้นไม่ใช่แขกไม่ใช่ทีมงานและไม่ใช่ไมค์ วารีกัดฟันแน่นหัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก เป็นเธอ ใช่ผู้หญิงคนนั้นคือคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดมาตลอด คนที่ไม่เคยอยู่บนเวทีไม่เคยอยู่ในจอไม่เคยถูกพูดถึงแม้แต่ครั้งเดียว และคนที่วารีคิดว่าเธอจะไม่มีวันเจอในชีวิตนี้อีก ผู้หญิงคนนั้นยิ้มบางๆเหมือนคนที่ทำงานเรียบร้อยแล้วและไม่รู้สึกผิดแม้แต่น้อย ฉันก็แค่อยากให้เด็กได้ไปอยู่ในที่ที่ควรอยู่เท่านั้นเอง วารีกัดฟันจนเลือดซึมในปาก แม่กวินตัวสั่น กวินอุ้มลูกแน่นเหมือนจะละลายไปกับอกของเขา ก่อนที่ความเงียบจะยาวเกินไปเด็กหญิงเช็ดน้ำตาและพูดเสียงแผ่ว ผู้หญิงคนนี้บอกว่าแม่ไม่คู่ควรกับหนู วารีสะอึก และนี่ยังไม่ใช่จุดพีคไม่ใช่ความจริงทั้งหมดและยังไม่ได้แตะคำว่าจบเลยสักนิด ถ้าพร้อมให้ความจริงเปิดชั้นถัดไปแค่ตอบเข้าใจครับเราจะต่อให้เข้มขึ้นกว่านี้และยังไม่จบตามที่คุณต้องการ ไฟสปอตไลท์ริมลานจอดรถส่องลงบนใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นทำให้เห็นชัดเจนทุกเส้นสายทุกอารมณ์และทุกความเย็นของดวงตา เธอไม่ใช่ไมค์ ไม่ใช่เพื่อนเจ้าสาว ไม่ใช่ญาติของใครในงาน เธอคือคนที่คอยอยู่เบื้องหลังเงียบๆมาตลอดเจ็ดปี แม่กวินเป็นคนแรกที่หายใจเข้าอย่างแรงราวกับโดนมีดทิ่ม แกกลับมาทำไม เสียงนั้นสั่นทั้งความหวาดกลัวและความเกลียดชัง กวินขมวดคิ้วหันไปมองแม่อย่างงงงัน แม่รู้จักผู้หญิงคนนี้ แม่กวินไม่ตอบแต่สายตาเธอพูดแทนและมันพูดว่ารู้และไม่อยากจำวารีมองผู้หญิงคนนั้นด้วยสายตาเย็นชาที่สุดที่เธอเคยใช้กับมนุษย์คนหนึ่งในชีวิต ฉันคิดว่าเธอจะไปแล้วตลอดชีวิต ผู้หญิงคนนั้นหัวเราะเบาๆเสียงเหมือนแก้วกระทบกันในห้องหรู ฉันไปอยู่ช่วงหนึ่งแต่เมื่อเห็นว่าเธอยังไม่เลิกเก็บสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเองฉันก็ต้องกลับมา คำว่าไม่ใช่ของตัวเองทำให้วารีกัดฟันจนกรามขึ้นเป็นเส้น เด็กหญิงในอ้อมแขนกวินมองหน้าผู้หญิงคนนั้นด้วยสายตาคนที่ถูกทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำอีก หนูบอกแล้วว่าไม่อยากไปกับเขา ผู้หญิงคนนั้นหันไปมองเด็กด้วยสายตาที่ไม่มีความรักแม้แต่น้อย เด็กมักไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจนกว่าเราจะบอกให้รู้ กวินแทบจะปะทะใส่ในทันทีถ้าไม่ติดว่าวารีจับแขนเขาไว้แน่น วารีพูดช้าๆชัดเจนทุกคำ เด็กคนนี้เป็นลูกของฉันกับผู้ชายที่เธอเคยพยายามพาให้หนีไปจากฉัน คำนี้ทำให้กวินสะดุ้งเขามองผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งอย่างคนเพิ่งคำนวณใหม่ทั้งหมดในหัว หมายความว่าตอนนั้นที่ฉันหายไปมันเกี่ยวกับเธอ ผู้หญิงคนนั้นยิ้มยิ้มแบบคนที่ไม่จำเป็นต้องปิดบังอีกต่อไป ฉันทำทุกอย่างเพื่อให้เขามีอนาคตที่ดีกว่าอยู่กับเธอคนจนคนไม่มีตระกูลไม่มีอะไรจะมอบให้ผู้ชายคนนี้นอกจากภาระ วารีหัวเราะในลำคอ เสียงต่ำและมีความเจ็บที่ถูกเก็บจนแห้งสนิท แล้วในระหว่างที่เธอพยายามทำให้เขาหลุดพ้นฉันต้องคลอดลูกคนเดียวไม่มีเงินไม่มีใครและไม่มีแม้แต่สิทธิ์จะบอกพ่อของเด็กว่าลูกเขาอยู่บนโลกใบนี้ คำนี้ทำให้เงียบทั้งลาน แม้แต่ลมก็เหมือนหยุดฟัง เด็กในอ้อมกวินสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดเสียงเบาเหมือนเด็กที่ท่องความจริงที่ผู้ใหญ่ไม่อยากได้ยิน พ่อไม่รู้แต่หนูรู้ว่าพ่อเป็นของหนู กวินตัวแข็งเขาก้มลงกอดลูกแน่นขึ้นเหมือนคนเพิ่งคว้าอะไรที่กลัวจะหายไป แม่กวินเช็ดน้ำตาออกจากแก้มเหมือนคนยอมจำอ่อนต่อโชคชะตาครั้งแรกในชีวิต ส่วนสปอตไลท์ส่องไปที่ผู้หญิงคนนั้นทำให้ใบหน้าเธอซีดขึ้นอย่างชัดเจน เพราะคนที่เดินออกมาจากในงานในตอนนี้ไม่ใช่แขกไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่ญาติ แต่เป็นนักข่าวสามสำนักที่ได้รับเชิญมาทำข่าวงานแต่งมหาเศรษฐี หนึ่งในพวกเขายกไมค์ขึ้นพร้อมคำถามที่ไม่มีใครอยากได้ยิน ขอโทษนะครับช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าเด็กคนนี้คือทายาทตามสายเลือดของคุณกวินใช่หรือไม่ กล้องถูกชักขึ้นหลายตัวไฟแฟลชกระพริบทีเหมือนฝน งานแต่งที่วางแผนจะเป็นงานหรูที่สุดของปีกำลังจะถูกเปลี่ยนเป็นข่าวใหญ่ที่สุดของปีแทน และยังไม่มีใครรู้เลยว่าใครจะถูกทำลายมากที่สุดเมื่อความจริงทั้งหมดออกมา เรื่องนี้ยังไม่ถึงครึ่งความจริงด้วยซ้ำถ้าพร้อมให้เปิดชั้นถัดไปแค่พิมพ์เสียงชัตเตอร์จากกล้องยังดังต่อเนื่องราวกับบันทึกความพังพินาศของงานแต่งที่ตั้งใจจะประกาศความหรูหราแต่กลับถูกเปลี่ยนเป็นเวทีเปิดโปงความจริงที่ถูกปิดเก็บมานานหลายปี ผู้หญิงปริศนาที่พยายามพาเด็กหนีหันไปสบตานักข่าวก่อนจะถอนหายใจยาวเหมือนยอมแพ้ต่อสถานการณ์ที่ใหญ่กว่าตัวเอง ใช่เด็กคนนี้เป็นเลือดเนื้อเชื้อเชื้อของเขา เสียงรับสารภาพนั้นทำให้หลายคนในงานถึงกับตะลึง มายเจ้าสาวหน้าถอดสีจนแทบไม่มีเลือดหลงเหลือบนใบหน้า นี่มันเรื่องอะไรกันกวินนี่มันจริงหรือ กวินไม่ตอบแต่ยื่นเด็กในอ้อมแขนให้มาย เมื่อเด็กมองหน้าเจ้าสาวด้วยดวงตาแดงๆจากการร้องไห้มายกลับถอยร่นราวกับถูกผลักด้วยแรงมองนั้นเสียเอง ในวินาทีนั้นกวินก็เข้าใจว่ามีเพียงคนเดียวในโลกที่ยืนอยู่ตรงหน้าลูกโดยไม่หนีไม่ละทิ้งไม่ปฏิเสธ เขาหันไปมองวารีหญิงที่เขาเคยมองข้ามไปอย่างโง่เขลา ฉันอยากอยู่ในชีวิตลูกถ้าเธออนุญาต คำพูดนี้ไม่ได้เปล่งออกด้วยความกล้าหาญแต่ด้วยความกลัวกลัวว่าถ้าช้าไปกว่านี้ทุกอย่างจะสายจนแก้ไม่ได้อีกแล้ว วารีไม่ตอบทันที เธอหันลงมามองลูกที่กำมือเล็กๆไว้แน่นทั้งสองข้าง เด็กหญิงพยักหน้าน้อยๆเหมือนการอนุญาตจากคนที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้ แม่วินเดินเข้ามาโอบลูกหลานทั้งสองไว้ในอ้อมแขนเดียวกัน ถ้าต้องมีวันใหม่ก็ขอให้มันเริ่มจากวันนี้ไม่ใช่จากความโกหกอีก มายืนแข็งนิ่งกลางเวทีที่ไม่ใช่ของเธออีกต่อไป งานแต่งที่ถูกสร้างด้วยภาพลวงและความหวังว่าจะได้เป็นภรรยาคนสำคัญพังลงต่อหน้าสายตาทุกคน เธอขยับถอยหนึ่งก้าวก่อนพูดเสียงสั่น ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ คำแก้ตัวนั้นเบาเกินและสายเกิน เธอวางช่อดอกไม้ลงบนพื้นก่อนเดินผ่านฝูงนักข่าวไปโดยไม่มีใครสนใจต่อ ผู้หญิงปริศนาที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดมองวารีขยับเข้าใกล้เหมือนจะพูดอะไร แต่ก่อนที่เธอจะอ้าปากวารีก็พูดขึ้นก่อน เธอไม่ต้องกลับมายุ่งกับเด็กอีกไม่ว่าวันนี้หรือวันไหน ผู้หญิงคนนั้นยิ้มเจื่อนไม่มีคำเถียง เธอขึ้นรถและขับออกจากงานอย่างเงียบงันเหลือเพียงเสียงล้อบดกับพื้นถนนหรูที่ราคาต่อแผ่นสูงกว่าวันคลอดของเด็กหลายร้อยเท่า เมื่อประตูรถคันนั้นปิดลงทุกอย่างก็เหมือนถูกปลดล็อกเสียที วารีจับมือเด็กแน่น กวินยืนอยู่ข้างเธอ แม่กวินยืนอยู่ข้างทั้งสองอีกที ไม่มีคำว่าครอบครัวสมบูรณ์แบบ แต่มีคำว่าโอกาสใหม่อย่างที่ใครหลายคนไม่เคยได้ นักข่าวคนหนึ่งถามคำถามสุดท้ายของงาน แล้วหลังจากวันนี้คุณสองคนคิดจะทำอย่างไรต่อ วารีหันไปมองลูกก่อนตอบสั้นๆแต่ชัดเจน เราเลือกจะเริ่มต้นใหม่โดยไม่ทำร้ายกันอีก ไม่มีเสียงปรบมือไม่มีคนยินดี แต่มีความจริงอยู่ตรงกลางและนั่นเพียงพอแล้ว ไฟงานแต่งถูกปิดลงทีละดวง เค้กหรูราคาเรือนหมื่นถูกเก็บอีกด้าน ช่อดอกไม้ถูกทิ้งไว้บนพื้น เจ้าสาวหายไปทางลานจอดรถ นักข่าวหายออกไปสู่โลกภายนอกพร้อมข่าวใหญ่ และครอบครัวที่แตกสลายครั้งหนึ่งกำลังเดินกลับออกไปด้วยกันทีละก้าว ไม่มีดนตรีไม่มีพิธีการ มีเพียงเสียงเท้าของเด็กวิ่งตามแม่และเสียงของผู้ชายที่เพิ่งได้เป็นพ่อในวันที่คิดว่าเขาจะเป็นเจ้าบ่าวของผู้หญิงคนอื่น บางครั้งงานแต่งที่ล้มเหลวที่สุด ก็สร้างครอบครัวที่ถูกต้องที่สุด